เพื่อนครับ พบกับ wangkham family ครับ วันนี้มีอาหารเด็ดๆแล้วนะครับพี่น้อง แซ่บๆ เฮ็ดเพิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ครับ มากินด้วยกันครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างครับ ไปลุยกันเลยครับผม มีอย่างนี้ครับผม โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม จุเด็ดๆนะครับ เคียงข้างโดยผักกาดหิน แตงกวา มีทั้งตับทั้งขาลาย ก้อยคั่ว ก้อยสดนะครับ อย่างนี้นี่ อ่อมเพี้ย แกงเห็ดระโงก โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ลุยครับผม ลุย โอ้โห คุณน้องพริก เยี่ยมเลย พี่จะกินอะไร กินก้อยสุก ก้อยสุก
ไหนก้อย
อ้าว ขอข้าวเหนียวนะครับ ใส่ถ้วยก็ได้
ไหนก้อยสุกอ่ะ
อ่ะ ก้อยสุกนี่ไงลูก ของหนูนี่ ไม่เผ็ด ของหนูกับคุณย่านี่ อันนี้ของพ่อ
กี่โมงเนี่ยพ่อ
ตอนนี้เหรอ โอ้โห มาแล้วครับ ซูเปอร์สตาร์เรามาแล้วสองคนวันนี้ ตอนนี้ 8 โมงลูก 8 โมง
จะ 10 โมงแล้ว
จะ 10 โมงแล้ว กินข้าวเช้า
8 โมงแล้วกินข้าวทำไมอ่ะ
เอ้า แล้วไม่กินตอนไหนอ่ะ
กินแล้ว
มากินอีก
กิน กิน
เรากินแล้ว
อร่อยไหม แกงเห็ดอะ จะเข้มเดินหนักเนี่ย
ขายแข่งสารคามเลยครับ ฝีมือเท่านี้
ก็มาไต่ข้างเจ้าของแต่จ้ะ
ฮุบใส่ ฮุบใส่กระแซ่บ
อันนี้เพิ่นว่าไต่ข้างเจ้าของ
คักขนาดนะครับ เอาไปส่งให้เพื่อนจุกันนี่
ครับ กินอยู่บ่
ลองดู ลองดู
เจ้าคนลาวเนี่ย
เอา
เอาคนบ่กินนะ ว่าปากสวยก็ได้ ปากสวยเลยนะ
อือหือ อูเพียกเลย
กิน
ครับ
ของเฮาอยู่ไส
เรากินแล้ว
พอดีเทน้ำพริกใส่กันมันก็เริ่มหาดไง มา ออก
กินแล้ว กินแล้วตอนเช้า
ก้อยคักๆครับ ก้อยคักๆ ใส่กับ
อาบน้ำ
กระเทียมครับผม
จะพาไปกินหมูหัน
โอ้โห แก่งกระเบามื้อนี้ เราต้องไปเก็บคอนเทนต์ที่แก่งกระเบา
น้ำโขงเต็มตลิ่ง
ชุดว่ายน้ำอีหยังเดี๋ยวนี้
เออ เว้ย ภาพไม่ไหว
แม่หา แม่หาเก้าอี้
ยังไง
อยู่บนบ้าน
หน้าบ้านเด้
อยู่บนบ้าน
ไปเอาไปลูก ไปเอาไป
ไปเก้าอี้ไปลูก
อือหือ อยู่แล้วก้อยสุกเด้อ
ของหวานมาจากอันวัด
ก้อยสุกครับผม
วัดต้มมัน ต้มเผือก ต้มมัน น้ำจิ้มมัน อันนี้ก็แซ่บอยู่แล้ว
เนาะ ส่งมาให้เพิ่น ก้อยสุก เฮาอยู่ถึง เฮาอยู่ถึง
อยู่ถึงก็ยืนเอาเด้อ
เอาน้ำพริกจุแล้วได้ น้ำพริกจุแล้วได้ เอานี่ ส่งกันไปส่งกันมาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินนะ
มันไปบ่ถึงรักเดี๋ยวกินเยี่ยมนะตัว
เขาต้องซื้อโต๊ะกลม อัศวินโต๊ะกลม
หมูเอามาเยอะ
ขออนุญาตจอมนะ
มากกว่าลูก
บ้านแกงเห็ดระโงกกันเฮ้ย ว่ามีหอนเห็ดเผาะ เอาเถอะวะ แกงเห็ดรวมตัวนี้ อื้อหือ
อันแกงเห็ดระโงกบ่ได้รวม
ทำไมมีแต่
ซื้อก็อร่อยอยู่เด้ ลูกว่าเศษบ่มีบ่ลูก
อื้อหือ ครับ
นี่ไง
ช่วยเลย
มาเจ็บลูกนะ เอามาลูก
สุดยอดเลยวันนั้นแตงสดๆครับไอ้น้องเอ้ยกินน้ำกันนะครับเด้อ
เอานั่งลูก
มีแต่อันเผ็ดๆเลย
แซ่บๆทั้งนั้นเลยครับผม
กินอะไรล่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ได้ครูแล้ว
อิ่มเอเล่ครับพี่น้องเอ้ย
เอาดิ
เบิด
มันบ่กิน
เห็ดเพาะ <coughs> จุเฮากันยังได้การอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาอีกจักคำอยู่ครับผม ตับโอ้ยนะใส่กับกระเทียมครับ ปุ่มจะน้ำกันกับขาลายเลยไอ้น้อง
โอ้ย
ครับผม
จะถ่าย
ใช่แล้วใช่แล้ววันนี้
อ่ะ
เอาจิ้มพริก
พักดู
น้ำพริกคมๆเดี๋ยวจังม่วนพักน้ำลัง
มาใส่แตงด้วย
โอ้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 หล่นหล่นหล่นนี่ครับ
อ๋อกึบ
อือหือจากวันไหนเลยได้ประกาศหินลงน้ำลังมัน
มาแต่วัดที่ว่ามีใน
เอา
นี่มี
ส่องยังก่อนนะเบ้ย
แซ่บอร่อยเลย
อร่อยเลยครับ
ช่องอร่อยเสยแนะนำหน่อยครับ ช่องอร่อยเสย
ฝากช่อง
ก็ครับฝากช่องนี้นะครับ
เนื้อหาของช่องเป็นยังไงครับ เนื้อหาของช่อง
กินอย่างเดียวครับพี่น้อง
กินอย่างเดียวครับ
กินกับหาครับ
เนื้อหา
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินครับ
หากินให้จานได้ไหม
หากินให้ถ้วยนะครับผม
หากินเนี่ย
หากินให้สวย
ตอนหมู่บ้านแฮแล้วไปยืนเบิ้งเลย
อืม
แต่เมื่อวาน
เขาใส่
โอเคครับไอ้น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบที่เท่านี้เลยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังครับคักขนาดแซ่บขนาดผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเนาะ